สวัสดีครับ ผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube อยู่ที่บขสแม่สายครับ ร้านน่าสนใจ ยำบะหมี่เท่าไหร่ครับ
20 บาทค่ะ
เอาอันหนึ่งครับ
ค่ะ
โอ้มีข้าวแรมฟืนด้วย
จ้ามีข้าวแรมฟืน
นี่เป็นอาหารอะไรครับ
นะ
อาหารของที่ไหน
อ๋อไทยลื้อค่ะ
ไทยลื้ออะฮะ
เอาอะไรดีเอานี่เหรอเส้นมะหมี่เหรอ
เอายำอะไรดี
อันนี้ผัดซีอิ๊วมีข้าวซอยน้อยไง
เอาข้าวซอยน้อยข้าวแรมฟืนเอายำบะหมี่นี่ครับยำเอาเผ็ดๆนะครับ
มี พริกเผ็ดอยู่ละ อร่อยเผ็ดก็อร่อยอยู่
นี่ใส่อะไรมั่งอันเนี่ย
ใส่มันก็มี
นี่อะไรเนี่ย
กระเทียมเจียว
กระเทียมเจียว
ค่ะ
อันนี้
ก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละผัดแห้งๆก็เหมือนก๋วยเตี๋ยวอันนี้ก็มีถั่วมีงาไง
ถั่ว
อันนี้พริกขั่ว
พริก พริกขั่ว
เผ็ดหลักเอาเผ็ดหนัก
ครับ อันนี้น้ำส้มนะ
จ้าพริกส้ม
ชูรส
ชูรสน้ำตาล
น้ำตาล
น้ำตาลอันนี้ไม่ใส่กะพริกถั่วเน่า
ได้ได้
คือยี่ใส่เหรออร่อยอยู่นะนี่ก็
ใส่ได้หมดเลย
ใส่ได้หมดอ๋อมีขิงไง
นี่อะไร
ขิงน้ำขิง
น้ำขิง
ค่ะผัก
ผัก
ใส่อยู่หนอกผักหนอก
ครับ โอ้ซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วน้ำปลา
นี่ซีอิ๊วพม่าเหรอ
นะจ้ะอันนี้น้ำปลาใส่ไหม
ได้ครับแต่ไม่เค็มนะ
อ๋อใส่น้ำส้มใส่นะ
ได้ครับใส่ได้หมดโอ้ซีอิ๊วพม่า
จ้าซีอิ๊วอร่อยนะซีอิ๊วของเขา
ใส่ถ้วยก็ได้เดี๋ยวกินเลย
จ้า
20 บาทใช่ไหมครับ
20 บาทค่ะ
ตรงนี้นั่งกินได้ไหม
ได้
นั่งกินเลยครับ
นั่งเลยนั่งเลย
ครับพี่เขาเป็นรถเล็กดูแล้วก็คล้ายๆกับเคยสั่งที่บนรถไฟพม่านะฮะสูตรน่าจะคล้ายคลึงกัน แต่พี่เขาน่าจะเป็นไทยลื้อนะครับเป็นคนไทยลื้อ อร่อยครับ เหมือนบะหมี่แห้ง ที่ เครื่องไม่เยอะนะครับแต่ว่ารสชาติเข้มข้น เพราะว่ามีสารพัดใส่ลงไปนะ ถ้าเพิ่มเครื่องไปนี่น่าจะสุดยอด เอาถั่วมากินด้วยหน่อยครับถั่ว ขายทั้งไงครับถั่วเนี่ย
นี่เหรอ ได้10 บาทค่ะ นี่ถั่วทอด
เขากินกับนี้ใช่ไหม
จ้า
ถั่วทอดครับ ดูแล้วมากินแก้ม กรอบอร่อย รสชาติเข้มข้นอร่อยดีครับ น้ำเกี๊ยว
ก็มีเยอะๆแหละ
เท่าไหร่ครับน้ำเกี๊ยว
10 บาท
ครับ รถพิษณุโลกเชียงรายแม่สายมา เอาถั่วลงมาคลุกป่นครับ เมื่อกี้กินมันแห้งๆแล้วก็ไอเพราะว่า มันแห้งไปนิดนึงนะฮะ ก็เลยต้องสั่งน้ำเกี๊ยวมา คนมานั่งกินกันเต็มเลยครับ ก็ รถกรุงเทพแม่สายออกแล้วครับ นี่สุพรีมนะ สมบัติทัวร์ ใช่ไหมสุพรีมหรือเปล่าน่าจะใช่นะครับ ก็กินอิ่มอร่อยเรียบร้อยแล้วครับ เมื่อกี้เนี่ยมีคนมาซื้อแล้วก็เขาซื้อแล้วก็ เครื่องปรุงที่เห็นเยอะๆเมื่อกี้เนี่ยเขาตักกันเองหมดเลยนะ ตักใส่กันแบบคนละ หลายอย่างนะตามใจชอบนะฮะ ก็หมดไป กิน ยำบะหมี่นะครับ 20 บาท แล้วก็กินถั่วทอดไป 10 บาท แล้วก็ซื้อน้ำมากินอีก 10 บาทนะครับ ก็เป็น 40 บาทครับผม แล้วพบกันใหม่กับช่อง feelthai ใน YouTube ครับ สวัสดี